จูด้งเล่าไม่ยั้งวันนี้ครับอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยววันนี้จะพามาดูสายตรวจช้างต้องบอกไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์แต่เขาใช้ช้างฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทยและในโลกพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ครับ
โอ้ยช้างตัวใหญ่มาก สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือท่านสารวัตรนะครับ
กับผมพันตำรวจโทสาริกชัยวุฒินะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาครับครับ
ท่านสารวัตรครับอันนี้อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปทำไมอยู่ๆถึงใช้ช้างในการร่วมตรวจแบบนี้ฮะท่านครับ
ทางพันตำรวจเอกภูริศจินตรานันท์ได้มีโครงการที่จะทำให้ตำรวจเป็นมิตรประชาชนแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางอยุธยา
เรียกได้ว่าเอาสองอย่างมารวมกันกลายเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ฮะท่านครับอยากรู้ว่านี้ช้างปกติเนี่ยเราตรวจกันกี่โมงบ้างครับ
เก้าโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับ
สองชั่วโมงอ๋อ
หรืออาจอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับแล้วแต่ว่าสภาพของช้างซึ่งช้างมันมีขีดจำกัดในการทำงานอยู่มันไม่เหมือนคนครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นขึ้นขึ้นไปบนช้างบ้าง เห็นพุ่มกระบอกอันนี้ยากมากเลย
แต่ท่านนักข่าวอยากลองก็ได้นะ
อ่า นี่ฮะนี่ท่านสารวัตรก็บอกว่าต้องขึ้นประมาณนี้นะเดี๋ยว อุ้ยตื่นเต้นมากเลยต้องไปอย่างนี้นะครับท่านครับ ชิดเหรอฮะ โอ้ อุ้ยเสี่ยวมากเนี่ยฮะ โอ้นั่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอ้ขาสั่นโอ้ย โอ้คุณผู้ชมขึ้นได้แล้วครับเย้ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะเป็นสายตรวจร่วมกับพี่เขานะครับส่วนวิธีการเขาจะทำกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เย้คุณผู้ชมครับโห ร้อนมากเลยทีเดียวฮะพี่ครับการที่ออกมาตรวจแบบนี้นั่งบนหลังช้างแบบนี้ความรู้สึกมันต่างจากเวลาเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ตรวจมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ความรู้สึกก็ต่างกันนะครับขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับสามารถไล่โจรผู้ร้ายได้สะดวกกว่าบนหลังช้างแต่ก็ประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าการทำงานของสายตรวจช้างเนี่ยก็มีการวิทยุนะครับวสี่ร่วมกับสายตรวจรถจักรยานยนต์แล้วก็สายตรวจจักรยานสภ.พระนครศรีอยุธยาครับ
แล้วก็วิวตรงนี้เขาจะสามารถเห็นเนี่ยฮะคุณผู้ชมให้ดูเนี่ยเห็นไหมเขาจะเห็นได้กว้างกว่าครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิตินะสำหรับการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่เขาทำงานร่วมกับสายตรวจได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะสายตรวจช้างของเรากำลังทักทายนักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยจะได้เห็นช้างยิ่งคุณตำรวจมาอยู่บนหลังช้างแบบนี้ดูเป็นเอกลักษณ์มีแค่ที่นี่ที่เดียวก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสายตรวจช้างที่นี่ฮะถ้าใครนะครับอยากมาเที่ยวจังหวัดอยุธยาสามารถพบเจอสายตรวจช้างแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างครับท่านครับ
สายตรวจช้างที่พระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับประชาชนที่มาเที่ยวอยุธยานะครับเชื่อมั่นในความปลอดภัยของพวกท่านได้นะครับเพราะว่ามีสายตรวจของพระนครศรีอยุธยานะครับปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็มีสายตรวจช้างนะครับเพิ่มระดับของความปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สินของพวกท่านอีกระดับหนึ่งนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือนะฮะความสนุกสนานที่เกิดขึ้นนะฮะกับสายตรวจช้างวันนี้ครับพวกเราผมจูด้งและท่านสารวัตรแล้วก็สายตรวจช้างทั้งหมดขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามวันนี้สวัสดีครับ